แต่ถ้าพูดถึงสาวที่ยังสวยนะคะโดยไม่แคร์อายุต้องยกให้คนนี้เลยค่ะ คุณแม่สมศรีม่วงศรเขียวแหมคนนี้น่าส่งประกวดนะ
ค่ะ
ไม่มีหมดแรงนะคะ เคยประกาศไว้ค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าปีที่แล้วเนี่ยอาจจะวางไมค์เลิกร้องเพลง แต่กลับกลายเป็นว่าปีนี้มีคอนเสิร์ตต่อเนื่องอีกนะคะ เพราะบอกว่าแฟนเพลงเรียกร้อง ซึ่งในวัย 81 ปีค่ะ ไม่ทิ้งลาย นอกจากจะขนมุกมาเพียบแล้วเนี่ยเปลี่ยนชุดให้เข้ากับเพลงแบบไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ
จัดเต็มเหมือนเคยค่ะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแบบสาวแดนโสม เข้ากับเพลงดังเสียงครวญจากเกาหลี ในคอนเสิร์ตนาวีศรีประดู่ของสมศรีม่วงศรเขียว ในวัย 81 ปียังสนุกกับเอกลักษณ์หาชุดให้เข้ากับเพลง แม้ต้องแก้ปัญหาแทบทุกนาทีค่ะ อย่างเบื้องหลังการขึ้นเวทีเท้าเปล่า หมีมี่อยู่ติดกัน จึงต้องสวมชุดญี่ปุ่นทับชุดจีนไว้ จะได้ถอดเปลี่ยนง่ายแค่เพิ่มวิกผม ซึ่งนักร้องทหารเรือรุ่นใหญ่ยอมรับนะคะ
แต่ที่แม่ขาดรองเท้าไม่เป็นไร เพราะว่าดนตรีขึ้นแล้วแล้วแบบว่าเรายังไม่ได้ขึ้นไปดนตรีเขาจะแบบจะล่มสิ เพราะว่าเราร้องเพลงมาเลยใช่ไหมแล้วก็เต้นด้วยอ่ะก็สบายดี
ค่ะรักเปลืองสุวรรณ ตอนนั้นพี่เขาร้องเพลงแล้วอะค่ะค่ะแล้วเขาเป็นลูกศิษย์ของแม่สมศรีม่วงศรเขียวอะค่ะ
เอกลักษณ์นักร้องอารมณ์ดียังเป็นต้นแบบให้รุ่นน้อง อย่างอุไรวรรณทรงงาม เจ้าของเพลงขยี้รัก เคยเปลี่ยน ที่หนีไม่พ้นคำว่านาวีและประดู่ยังแทนตัวครั้งแจ้งเกิด เป็นดาวรุ่งวงดุริยางค์ทหารเรือเมื่อกว่า 50 ปีก่อน และส่งให้เรือเอกสมศรีร้องเพลงได้ทุกประเภทค่ะ
เป็นนักร้องกองทัพเรือต้องร้องได้ทุกแบบ อีกแบบหนึ่งที่งานแต่งงาน ว่าใช่ที่งานกินเลี้ยง เราก็ต้องแยกเพลงอย่างสมมติว่างานกินเลี้ยงแต่งงานเราจะไปร้องลูกทุ่งไม่ได้ก็ต้องเมื่อคิดให้ดีเนี่ยก็ต้องร้องของเพลงของศูนย์
คุณสมศรีเนี่ยเขาร้องเพลงลูกกรุงมาก่อน เขาร้องอยู่กับวง ทหารเรือ ตอนนั้นเขารู้สึกจะ เป็นยศ จ่า
ถึงแม้ว่าเพลงเขาจะบันทึกเป็นเสียงเพลงน้อย แต่ผลงานเพลงของเขายังเป็นที่ประทับใจของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยู่จนทุกวันนี้ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนเขาร้องเพลงอารีดังนี่ก็ยังมีคนจะต้องฟังเขาอยู่ตลอด แล้วเมื่อบอกว่าอารีดังจะต้องเป็นสมศรีม่วงศรเขียว
นี่ก็แล้ววันนี้เราก็มาทำบุญนะเหมือนเดิมนะ ไม่มีซอง
นี่ถามจริงหนูสองคนรวมกันแล้วตั้ง200 กว่า
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ถ้ารวมมึงด้วยถึง
อีกช่วงที่เรียกเสียงหัวเราะที่สุด คือการเล่นมุกสดในชุดนักเรียน ที่สมศรีม่วงศรเขียว ต้องทำการบ้านทั้งตามข่าว และจำมุกฮาจากโลกออนไลน์
81ยังมีสิทธิ์เสียว
ในวัยเลข 8 แม้สุขภาพกายต้องดูแล ทั้งทานยาตลอดชีวิตสู้กับโรคไทรอยด์แบบไม่เป็นพิษ หากแม่สมศรียังไม่คิดวางไมค์จนกว่าจะหมดแรง